สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์เทอมที่ สอง ในระดับชั้นอนุบาล สอง ของโรงเรียนตังเอ็ง จังหวัดจันทบุรีค่ะ และในวันพฤหัสที่ สี่ นี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาจีน กับเหล่าซือจินและเหล่าซือเหมียวกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปพบกับเหล่าซือกันเลย同学们你好สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับเหล่าซือจินอีกเช่นเคย และในวันนี้นะคะ เหล่าซือก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้คำขวัญจังหวัดจันทบุรีเป็นภาษาจีนกันต่อนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะเจียนจูเว่นเปียวหยู่เจียนจูเว่นเปียวหยู่แปลว่าคำขวัญจังหวัดจันทบุรี เจียนจูเว่นจะแปลว่าจังหวัดจันทบุรีนะคะเด็กๆเหวินหมิงผู้ปู้水果之城上等胡椒珠宝繁多建筑问草席资源丰富郑黄大地疾兵救国在建筑问府น้ำตกลือเรื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ อันนี้ก็คือคำขวัญข้างหน้านะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อจากเทอมที่ผ่านมานะคะ ที่เราซื้อได้ค้างเด็กๆไว้เนาะนั่นก็คือประโยคที่พูดว่า เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประโยคเหล่านี้กันนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนเลย มาเริ่มกันที่คำแรกคำว่าฉาวสีฉาวสี เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะฉาวสี แปลว่า เสื่ออ่าฉาวสีแปลว่าเสื่อนะคะเด็กๆคำที่สองจื้อหยวนจื้อหยวนจื้อหยวนแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ทรัพยากรธรรมชาติคำต่อมา ใครน่ามีหน้าที่รักษาประเทศ นั่นก็คือทหารใช่ไหมคะเด็กๆอ่าทหารภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า ปิง ปิง อีกรอบนะคะ ปิง ทีนี้เรามาดูว่าคำว่าเสื่อจันทบูรณ์ภาษาจีนอ่านว่ายังไงเด็กๆออกเสียงตามหลักซื้อนะคะเจียนจูเว่นฉาวสีเจียนจูเว่นฉาวสีแปลว่า เสื่อจันทบูรณ์อีกรอบนะคะเจียนจูเว่นฉาวสีเสื่อจันทบูรณ์ประโยคที่สองจื้อหยวนเฟิงฟู่จื้อหยวนเฟิงฟู่แปลว่า สมบูรณ์ธรรมชาติ อีกรอบนะคะ 资源丰富 สมบูรณ์ธรรมชาติ ประโยคถัดมา 郑皇大帝 郑皇大帝 แปลว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อีกรอบนะคะ 郑皇大帝 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และประโยคสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือ 疾兵救国在建筑问府疾兵救国在建筑问府 แปลว่า รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี อีกรอบนะคะ 疾兵救国在建筑问府 แปลว่า รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี ทีนี้เรามาดูประโยคอีกรอบนึง เจียนจูเว่นฉาวฉี เสือจันทบูรณ์ จื้อหยวนเฟิงฟู่ สมบูรณ์ธรรมชาติ เจิ้งหวงต้าตี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จีปิงจิ้วกัวใจเจียนจูเวินฝู รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ยากไหม อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาท่องกันอีกหนึ่งรอบ เอาตั้งแต่ท่อนแรกเลยที่เราซื้อเคยสอนไปจนถึงท่อนสุดท้ายที่เราเรียนกันวันนี้เลยนะคะ เราลองมาท่องทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ สำหรับการบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ให้ผู้ปกครองอัดคลิปเด็กๆ ตอนท่องคำขวัญจังหวัดจันทบุรีเป็นภาษาจีนนะคะ โดยจะให้เด็กๆอ่านตามเราซื้อไปทีละท่อนนะคะ และอย่าลืมแนะนำตัวเอง ชื่ออะไรเด็กหญิงเด็กชายอะไร พร้อมทั้งบอกเลขที่ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปท่องตามเหล่าซื้อกันเลยค่ะ文明瀑布水果之城上等胡椒珠宝繁多建筑问草席资源丰富郑皇大帝疾兵救国再建筑问府。แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ใจเจียน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ